ชาเคยแต่งงานมาแล้วค่ะ ชวินพยักหน้ารับอย่างไม่ลังเล
ผมรู้ครับ รู้ตั้งแต่วันแรกที่เจอคุณ
พุทธพิชาพยายามเก็บสีหน้าให้ราบเรียบ แต่แววตาเธอซ่อนความกลัวและความระแวงไว้ทั้งหมด แล้วคุณจะยังอยากรู้จักชาอีกไหมคะ
ครับ สำหรับผมคุณก็คือคุณ ผมให้ความสำคัญกับคุณมากกว่าอดีตของคุณ
ชายหนุ่มตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่มองทะลุผ่านดวงตาของพุทธพิชา ทุกๆคำ ทุกๆประโยคจากเขา มันทำให้คนฟังอย่างเธอน้ำตาเอ่อ เพราะไม่คิดว่าจะได้รับความรักดีๆเช่นนี้
อดีตอาจทำให้คุณเสียใจจนมีน้ำตา ซึ่งผมก็สัญญาไม่ได้ว่าจะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจแบบนั้น แต่สิ่งที่ผมบอกได้ตอนนี้คือผมสัญญาว่าจะไม่มีวันตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
ชวินพูดช้าๆแต่มั่นคง พุทธพิชาเงียบงันอยู่นาน